สู้นะคะ เป็นกำลังใจให้ พยายามอย่าไปยุ่งกับเขาเลยค่ะ
หากโดนทำร้ายร่างกายก็ไม่น่ายอมแล้วค่ะ ลองสวนกลับดูซักครั้งเขาอาจจะเลิกแกล้งเรา หรือถ้าไม่เลิกก็ควรปรึกษาอาจารย์ค่ะ
บวกไปเลยครับ ถ้ามันพูดอะไรอีก ลุกไปลุยเลยครับ
ก็นอนได้ไหมที่เมื่อวานไปสกัดขามา
สกัดขานิดเดียวเองโอ้โหทำเป็นมาโพสต์ลงโพสต์ด่าอะไร
โพสต์ด่าเลยไม่รู้นะไม่รู้ว่าใช่เราหรือเปล่า
มันเรียกร้องความสนใจเว้ยเนี่ยไอ้
ลองสวนกลับดูซักครั้งเขาอาจจะเลิกแกล้งเรา
บวกไปเลยครับ ถ้ามันพูดอะไรอีก ลุกไปลุยเลยครับ
ทำเป็นเยอะว่ะ
เสพสื่ออย่างมีสติ เพื่อไม่ให้ผู้อื่นและตัวเองเดือดร้อน ควรตระหนักก่อนแชร์หรือแสดงความคิดเห็นลงในโลกโซเชียล